ปุ๊บปั๊บทำกับประแชมป์ครับ
ค่ะวันนี้เราจะมาเล่น
Metro Life City RP กันค่ะ
ค่ะหนูแต่งตัวเสร็จแล้ว
วันนี้จะเป็นลักษณะ เหมือน Brookhaven เนาะ
เหมือนบูเฮเว่น แต่มันจะไม่เหมือนกัน
แต่มันจะไม่เป็นอะไรที่มันไม่เหมือนกันมีแค่เราสองคน
อาแชมป์อยู่ไหน
<laughs> เป็นผู้บุกเบิกแผนที่ไง
นี่ไงแชมป์
อ๋อเราต้องแต่งหน้ากันก่อนใช่ไหม
แชมป์แต่งตัวเสร็จแล้ว
โอ้ย
สวยไหม
เหรออ๋อฉันเป็นหัวเหลี่ยมไอ้หน้าเหลี่ยมอย่างนี้แหละอ่ะ
อาแชมป์ เราแต่งตัวดูมัน
ต้องแต่งตัวด้วยเหรอ
สุดเท่นะ
เฮ้ยชุดเท่เลยเหรออ๋อใส่สูท
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
น่ารักอ่ะ
โอ้น่ารักอ่ะ
ขอแชมป์
เอาดูหน้าอย่างนี้แล้วกัน
โอเคโอเคขอลองบ้างได้ไหม
เอาหน้านี้
อาแชมป์
เฮ้ยทำไมหน้ามันไม่มา เฮ้ย หน้าแปลก เอาหน้าตุ้มเนี่ยหน้าตุ้มนี่เฮ้ยเท่อันนี้แหละ เฮ้ยมันกลับกลายเป็นดี
น่ารัก
ติ๊กมั่วไอ้เนี่ย มีเคราด้วย
เราจะทำไงอะมันแหลกอยู่อะ
เฮ้ยเจ๋ง อ้าว เพื่อนๆปุ๊บปั๊บแหลกละทำไงดี
เนี่ย เราไม่ค่อยจะดีเลย
ให้มีเคราด้วยอ่ะ ไหนอ่ะมันติ๊กตรงไหนมีเครางง หาก่อน
แต่แบบสวยสุดแล้วนะ
โอ้ยหาอะไรไม่เจอปวดหัว อ๋อมันติ๊กซ้ำๆได้แล้วตัวนี้มีเคราไงอ๋อแล้วก็ติ๊กตาเบล อ๋อมันก็เลยเป็นหน้าตาแบบนี้อ๋อเข้าใจแล้วไปเลย
ไปกันแค่นี้พอไป
แค่นี้พอเนี่ยแหละ
อาแชมป์เราไปหาอะไรกัน
โอ้ ยทำงานหนักก็ไม่ได้โกนหนวดโกนเครา
อาแชมป์ ดูท่าหนูไหม จีซีปูจีตูซาไม่สู้เต
โอ้ท่าอย่างนี้ทำไงหนอลองมั่ง
ซีโจยาปนเดซายบาย
ท่าสองท่าสอง ไหนท่าอะไรเนี่ย
เซี ย
ไม่เห็นโผล่เลยนี่ท่านั่ง เต้นรำเหรออ๋อเต้นรำไม่เอาฉันหัวเราะเอ้ยนี่ก็บังคับไม่ยากนี่
หนูเอาท่าที่ 10 ยาเซียว ยาเซีย
เนาะ
ดูท่าหนึ่งดิ
เออเข้าใจง่ายกว่าฮุบบุ๊คเฮเว่นอีกปะ ไปดิเราไปสำรวจแผนที่กัน
อาแชมป์เราไปเห็นข้างล่างนี้ไหมเราสามารถกดเอาของได้
โอ้โหใช่ใช่ใช่เอาโทรศัพท์เนาะ
อาแชมป์เอาโทรศัพท์ไหม แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาแคมป์
แคมปิ้งเออวุ่นวายไปแล้วเนี่ยโทรศัพท์กับแคมปิ้งไปด้วยกันไหมเนี่ย
อาแชมป์มา เอาอะไรเฮ้ย
โอ้ยมันไปด้วยกันเหรอ
อาแชมป์
แคมปิ้งอะไรตรงนี้เนี่ย
เข้าด้วยเข้าด้วยเข้าด้วย
ฮะ เอาเร็วๆมีที่นั่งมีที่นั่งเอาแล้วเข้ามา ให้เรียบร้อย
ขอนั่ง
มานั่งโอ้ยนอนโอ้ยบันเทิง
มัน เหมือนจูจี้กันอยู่
เออจูจีจูจี <laughs> จูจี
โอเคหนูมีรถนะ
มีรถด้วยเหรอ เออเอารถมารับเถอะ เนี่ยเราได้เวลาละ หลังจากแคมปิ้งตื่นนอนตอนเช้าเราต้องไปทำงานใช่ไหม
ใช่ไปเอารถมาเล่น
หรือไม่ต้องทำ ว้าว
รถมาจากไหนเฮ้ย
รถโฟล์กนี่นา
ปั๊บขี่โอเคไหม
โอ้โหเกยเต็นท์เลย <laughs> มาจอดเกยเต็นท์เลยล่ะ
เดี๋ยวปั๊บขับ
ไปนั่งกัน
เดี๋ยวปั๊บขับโอเคไหม
ไปไอ้ช้ำขับแล้วนี่
เฮ้ยฉันยังไม่ได้ขับ
เอ้า
โอ้ยโอ้ยติดรถติดรถ
ไปทำย้ายรถติดไม่ใช่ติดรถ อะโถเอ้ย
ติด หนูติดรถอยู่เนี่ย
แล้วทำไปไงอย่างเงี้ย
อันนึงแป๊บนึง
บีบแต่ก่อน
อย่า
แปน
ฉันออกไว้นั่งที่หนูเลย
ออกจากรถไง get out
โอ้ไป นั่ง
get out ไปแล้วยุ่ง
หนู จะเป็นคน
นั่งดีกว่า
ขับ
ไป
อะไรนะหนูอยู่ไหน
นั่งแล้วเนี่ยรออยู่เร็ว
เปลี่ยนสีรถหน่อย
ไปกันเถอะ อ๋อช้าจริงๆเลยเมื่อไหร่จะได้ออกรถเนี่ยเอ้า
รถ
เรียบร้อยไป
หนูแต่งรถอะเฮ้ยอาแชมป์ทำแบบนี้ก็ปั๊บไม่ได้นะ
โอ้ฉันไปแล้ว กระโดดออกก่อน
เป็นคนนิสัยไม่ดี
เฮ้ยน่ารักอ่ะมีหูฟังด้วยหรอ
แล้วตกแต่งรถอะ
เออกำลังตกแต่งรถอยู่ โอ้ยน่ารักเชียว
มาเป็นคนขี่
เอาเต็นท์วักดักวางดักเลย <laughs> วางดักเลย
แป๊บนึงนะหนู
ให้เก็บเต็นท์ก่อนเก็บเต็นท์ไงเก็บเต็นท์อะ เก็บเต็นท์ดิ เฮ้ย
หนูแหลกอยู่
เก็บไม่เป็นอะทำไงดี
หนู แหลกอยู่ มีใครช่วยมาขับรถหน่อย แป๊บนึงเดี๋ยวหนูเข้าใหม่มา
แล้วเราจะเก็บเต็นท์ยังไงอ่ะ อุ้ยวุ่นวาย
แป๊บนึงเดี๋ยวแบบเข้าใหม่ก่อน
เฮ้ย
ฉันไปกางเต็นท์รอหนูเลย
กางเต็นท์รอละเนี่ย
ไปนั่งรอตรงนั้นแหละเดี๋ยวฉันก็เจอหนูเองเดี๋ยวหนูมารับ
นั่งรอเนี่ย โอ้ยนั่งเบื่ออยู่เนี่ย
ไม่มีใครมาน่ารักไหม
ไม่มีใครมารับ
น่ารักไหม ฉันน่ารัก
ดูดิรอเครื่องบินอยู่เนี่ย เครื่องบินบินไปแล้วนะ
เฮ้ยมันเหมือนมีสระน้ำนะที่เนี่ย
เนี่ยเครื่องบินบินอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเราไปสระว่ายน้ำกันไหมอาชา
ไม่มีใครมารับเนี่ย รอแล้วเครื่องบินมารับอยู่ข้างบนเนี่ยเห็นปะ เห็นปะ
เห็น
น่าบินไปแล้ว
ไปแล้ว ทำไมมันลำใหญ่กว่าเราอะ มันต้องลำเล็กสิ ข้างบนอะ แปลกเฮ้ย
บินเนี่ยเฉียดตึกเลยอะ
อาแชมป์หนูกำลังเข้ามาแล้วนะ
หรือเขาจะไปชนตึก ออกไปแล้วรอด
ตึ้งตึ้ง
เอาเดี๋ยวไม่มีใครอยู่ เศร้า นั่งเหงาเหงาเบื่อเบื่อไงสำรวจแผนที่ใหม่ไปดีกว่า
อาแชมป์อยู่ไหน
ไปดีกว่า
อาแชมป์อยู่ไหน
อยู่ที่ร้านกาแฟนะรอที่ร้านกาแฟ
ไม่ได้เต็นท์
ร้านกาแฟชื่อคอปป้า
แชมป์หนูเจอแชมป์
ไปรอที่ร้านกาแฟ
นั่นไงหนูเห็นแล้วโอเคไหมหนูกระโดดอยู่แป๊บนึง
ร้านกาแฟชื่อคอปป้าขอกินกาแฟก่อน
แชมป์ หนูเจอแล้ว หนูเจอ
นั่งรอโอ้เอาเอสเปรสโซ่หนึ่งครับ
ค่ะเดี๋ยวมา
ชงมาให้หน่อย
ค่ะเสร็จแล้ว
โอ้ยพนักงานมาโอ้ยไม่โดดเดี๋ยวเดียวดายแล้วโอ้โห
แชมป์
ดีใจอ่ะได้เจอพนักงานละเขาขายอ้าวทำไมมานั่งตรงนี้อะไปชงกาแฟซิ ให้ผมชง ผมไปชงให้ปะ เอาหนึ่งถ้วย ชงกาแฟซะหน่อยเอารสอะไรอ๋อเอสเปรสโซ่ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเนี่ยกดออกมาแล้วโอ้ยได้แล้วหนึ่งถ้วย
ได้แล้วหนึ่งถ้วยอ่ะกินไปแล้ว
อย่า ขอดื่มกาแฟหน่อย
หนูดื่มไปแล้ว
เอาวางทิ้งทำไมเนี่ยเฮ้ยเอามา
อ้าว เฮ้ยของหนูไปวางบนโต๊ะนี่
อะโถเอ้ยกินดิ กินลงไป
กินไงอ่ะ
เอากินไม่เป็นอีกวางพื้นอีกเอา
เอ้ยหนู อ้าววางพื้นอีก เพื่อนวันนี้เราอดกินแล้ว
ทำไมอะกินไม่ได้เหรอ
อย่าบอกว่ามีท่านะแชมป์มีท่าแชมป์ลองกดใหม่
ไหนอะ วางไว้บนโต๊ะแล้วเนี่ย
อ้าวกินไปแล้ว
ไหนอะกินยังไง
แชมป์แบบนี้ 1 2เอา
สอนหน่อยเด้ ไหนอะ
เห็นไหมกินไปแล้ว
เอากินไปแล้วเหรอ โอ้ยไหนลองชงใหม่
<laughs> แชมป์
เอาเป็นลาเต้ เฮ้ย เหมือนมีหุ่นอะไรยืนอยู่ตรงเนี้ย
ไหนเหรอ เฮ้ย
เอ้ยเราใส่ชุดดีกว่า
พี่พนักงา น อ่ะ
เอาละครับมาแล้วครับวันนี้อยากกินอะไรครับ
แชมป์
เดี๋ยวเราวันนี้มาขาย
คุ้นหน้าเหมือนกันนะอย่าบอกว่าอาแชมป์
ใช่แล้ว
อาแชมป์
วันนี้มารับจ็อบ เป็นพนักงานร้านกาแฟสักหนึ่งวัน
อ่ะ อาแชมป์
ขอแอบกินหน่อยเอสเปรสโซ่หน่อย
อาแชมป์หนูแอบขโมยหนม
เอาคาปูชิโน่ดีกว่า
อาแชมป์มานี่หน่อยป้าอยากพาแชมป์ออกไปเล่นจากร้านอะ
ว้าวได้เนี่ยเดี๋ยวขอกินคาปูชิโน่เพิ่มพลังก่อน
มืดแล้วอ่ะเราค้างคืนที่บ้านไหนดีอ่ะ
มากินคาปูชิโน่ก่อน โอ้ยอะไรแซ่บ
อาแชมป์ปั๊บเอาเค้กมา วางไว้กัน
ดึกดื่นแล้วลุยเลยกว่า
งำอร่อยมากเค้ก
เอ้าจ่ายตังค์หรือยังลูก
หนูขอกินก่อนดี
ฮะ
กินหน่อย
กินอะไรจ่ายตังค์ก่อนสิ
อ้าว หมดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวร้านก็เจ๋งหมดหรอก
เอาตังไป
โธ่
กลับบ้านกัน
กับบ้านอะไรบ้านอยู่ไหนยังไม่รู้เลย
มาเดี๋ยวป้าพาไปที่บ้านหนู
ไปเถอะ
เราสามารถมีบ้านกันได้อะ
นั่งรถกันไปไหม นั่งรถกันไปไหมไม่เอาอะนั่งรถไป
อาแชมแป๊บนึง อาแชมแป๊บนึง อาแชมดูดิมันแบบปี ไม่ใช่แล้ว อ้าวฝนตกว่ะ
เปิดบ้านเอาบ้านอะไร
มาดิ
Mansion
Mention
เอา Mansion ไหม
เอานี้อาแชมมาเจอกันแล้วเหรอ
Build อะไรดีว้าว พูวิลล่าดีกว่า
อาแชมไปที่นั่นยังไงอ่ะ
อาจจะเอาพูวิลล่าแล้วกัน
อาแชมไปที่นั่นยังไงอ่ะปั๊บไม่รู้
ก็ไปแล้วไง เฮ้ยต้องจ่าย Robux ด้วยเหรอ
ปั๊บเอาไปก่อนละ
ฮะ Robux อะ
อาแชมมาสิ
ไม่มีตังค์ นี่ไงสร้างเสร็จแล้ว
อาแชมป์ของหนูมีแบบอาแชมป์เข้ามาในบ้านแล้ว
สวัสดีจ้ามาเยี่ยมบ้านกันเหรอ
อันนี้บ้านหนู
โอ้โหเจ้าของบ้านยังไม่ทันเดินเลยอ้าว นี่บ้านหนูละอ่ะโถยนึกว่าบ้านตัวเอง
ฮะเปิดประตูไม่เป็นโอ้
มีแหวนด้วยอ่่ะ
เย กว่าจะปิดได้
ปิดประตู
เฮ้ยป้าสามารถแบบตกแต่งบ้านได้ด้วยอ่ะ
โอ้โหเจ๋งอ่ะนี่บ้านใครกันแน่เนี่ยบ้านอาแชมป์ครับเขาเขียนอยู่
บ้านปั๊บ บ้านปุ๊บปั๊บ
บ้านปุ๊บปั๊บได้ไงลองไปดูดิ บ้านใคร
มันเหมือนของปุ๊บปั๊บมันเหมือนเราอยู่ด้วยกันอ่ะ
ใช่หรือเปล่า
ใช่
ไหนดูที่บ้านใคร ไปดูที่รั้วสิเขาเขียนไว้บ้านใครฮะ
มันไม่มี
นี่ไงมีชื่ออยู่ อ้าวบ้านปุ๊บปั๊บดีหว่าโถ่เอ
บอกแล้้
ย
ว
โอ้ยมาเยี่ยมบ้านปุ๊บปั๊บแล้วกันวันเนี้ย
อาแชมป์
อาแชมป์สงสัย Robux ไม่พอ โอ้ยจะซื้อบ้านหรูซะหน่อย
เป็นไงฟ้าป่ามีตังค์ หนูไม่
ป๊อบตังเยอะเนี่ย
รู้ว่าทำไมเพื่อนอาแชมป์ไหนบอกว่าฉันเป็นพนักงานไงปั๊บก็เจออยู่เนี่ย เห็นไหม
ไหน
นี่ไง
อ่ะโถ่เอ้ย
อาแชมป์ปรุงเองไหมแชมป์ทำเองได้ไหม
ไหน
นี่ไง อู้
โอ้ลาเต้อาร์ตเหรอ
โอเคแชมป์เอาแล้วแชมป์เอาลาเต้อาร์ตเหรอ
ขอหน่อยลองกินดูหน่อยนะ
แล้วขอกินนะ
อร่อย
อาแชมป์ดูดินมหนู
โถไม่ต้องไปซื้อร้านกาแฟแล้วเนาะ หนูกินนมเหรอไหนยังไม่เห็นเนี่ยนม
หมดแล้วขี้เกียจกิน
อร่อยไหม
อาแชมป์ที่นี่มีทีวีด้วย
โอ้ยลาเต้อะไรเนี่ยชงมา2 แก้วเนี่ยแต่ตาค้างหมดอ่ะ
Open Open
กินอะไรเยอะขนาดนี้
Sit down อุ้ย
อ๋อที่บ้านเรานี่สามารถกินได้ไม่บรรยะบรรยังเลยนะ
อาแชมป์
เอาวางแก้วดิทำไงเนี่ย
เขานั่งดูทีวีสนุกกี่แหละ ดูทีวีด้วยกันไหม
เฮ้ย โอ้โห หนังสมจริง ดูดิ โอ้โหนั่งหน่อยนั่งหน่อยขอนั่งบ้างเนี่ย กดนั่งเดี๋ยวดิ นี่นั่งเลย
อาแชมป์ตอนนี้ก็เฮ้ยมีสระน้ำอยู่ข้างหลังเรา
ไหนโอ้โห
อุ้ยไปเล่นน้ำกันดิไปเล่นน้ำกัน
เฮ้ยนี่มันหน้าหนวดหรือว่าหน้าร้องไห้เนี่ย
อาแชมป์
ร้องไห้เป็นหนวดหรือไงเนี่ย
เอามาทำอะไรเนี่ยอาแชมป์จะเปิดยังไง
เปิดประตูไม่ได้เหรออ้าวสรุปเป็นบ้านอาแชมป์หนูปุ๊บปั๊บเฮ้ยนี่ปิดม่านแล้วนี่ประตูอยู่นี่
ไม่
ประตูอยู่นี่เปิดเปิด
นี่ไงนี่ไง
เปิด
นี่ไงป้าเจอแล้ว
ไหนคะ
เอาไม่ใช่
เฮ้ยมันน่าจะเปิดได้นะ คุณได้อนุญาตอะไรสักอย่าง เฮ้ย บ้านหรูนะเนี่ย แต่เปิดประตูไม่ได้
งั้นเราออกจากบ้านไปก่อนแป๊บนึง
ไป เชิญช่างมาเหอะ สงสัยเธอต้องมาซ่อมละ
อาชา มานี่ก่อน
ออกทางอื่นแล้วกันเนี่ย
อาชามานี่ก่อน
เปิดประตูทางนี้ ไป ออกไปข้างนี้
อาชามานี่
ออกด้านข้างนี่ ตรงนั้นเปิดไม่ได้ ตรงนี้ประตูโธ่เอ้ย
เอาเข้าห้องนอนอ่ะ
ไม่เข้าห้องนอน ไปห้องนี้ก่อนไง
ไปเล่นน้ำไป
ว่ายน้ำดูดาวว้าวไม่เห็นมีดาวสักดวงเลย
<laughs> ลงน้ำสมมติว่าฉันเดินตกน้ำตุ่ม แล้วฉันก็เล่นน้ำ
บุ๋ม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 
ป๊าป๊าบอกว่าหยุดเล่นน้ำแล้วปุ๊บปั๊บก็
พูวิลล่าไง ใช่ไหม
เจอพวกว่านี่คือพูลวิลล่า
ชุบ นอนก่อน สบายใจ
สบายใจโอ๊ยทำไมนอนแบบนั้น
นอนคุกเข่า หนาวอยู่มั้ง หนาวไหม บ้านทรงโกธิก เท่ระเบิด เฮ้ย มีห้องอะไรอยู่ข้างๆด้วยอ่ะ เฮ้ย เทมโพลีน
ไหนอะไหนอะไหนอะ
บ้านหนูมีเทมโพลีนด้วยเนี่ย โดดไม่หยุดแล้วเนี่ย จะขึ้นต้นไม้ได้แล้วมั้ง เฮ้ย โดดขึ้นไปชั้น2เลยได้ไหม
พอดีโน
ไหนโดดพูดฝนตกตายแล้ว
สม
ตายแล้ว ฝนตก
เข้าบ้าน
บุ้ม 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 กระโดดขึ้นไปดิ จะไปชั้น2อ่ะ ได้ไหมโดดสูงๆอ่ะ บุ้ม บุ้ม เอ้า โดดไปนอกบ้านเลยคราวนี้ เอ้า บ้านหาย หลานหลุดไปซะแล้วเพื่อนๆ
อย่าซื้อบ้านนี้นะโอเคไหมบ้านปั๊บ
ไม่มีบ้านอยู่อ่ะ
เดี๋ยวปั๊บมาโอเคไหมคะ
โอ้ยปุ๊บปั๊บหลุดไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาโอเคไหมเดี๋ยวปั๊บมาอาแชมป์ไปวิ่งเล่นไป
ไม่ไปแล้วไม่วิ่งเล่นอ่ะ หาบ้านอยู่ดีกว่า ไปที่บ้านแล้วก็ไปหลังไหนดีเฮ้ยนี่บ้านใครอ่ะวิโอเลต เขาชื่อวิโอเลต
หนูบ้านหนูนั้น
สร้างกลางป่าเลยนี่วะ อาจารย์หมายเลข11นะ ปั๊บก็
หมายเลข12
ใช่ค่ะเอ้ยเก่งมาก อ๋ออันนี้ต้องใช้ Robux อ๋อเข้าใจละ โอ้มี VIP ด้วยบ้าน VIP
แบบอันนั้นเจ๋งเหรอ
ใช่
อาฉันเข้า city ไหนเหรอ
เฮ้ยฉันเอาบ้านที่มี สระน้ำดีกว่า
นี่เหรอ
House
นี่เหรอ
ข้างบน นี่ ป๊อบดู บ้านที่ไม่เป็นบ้าน
อาฉันอยู่บ้านที่11ปั๊บเจออะไรบ้านที่ 11 ปั๊บเป็นบ้านที่10
โอ้บ้านไม่เป็นบ้านเลยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเจ๋งนึกว่าจะไม่ใช่บ้านมีน้ำตกด้วย โอ้โห my god โอ้โหบ้านมีน้ำตกโอ้โห ดูเหมือนจะมีที่ปิ้งบาร์บีคิว
หนูจะเอาบ้าน
โอ้ โหบ้านนี้บ้านปาร์ตี้ชัดๆ
อาแฮม บ้านที่10ปั๊บอาแชมเอากดอันไหนเฮ้ย
บ้านปาร์ตี้ไปเร็ว มาตี้กันแล้วโอ้โห
หนูอยาก
นั่งรอดีกว่า
หนูไม่ได้บ้านอ่ะ หนูกดบ้านยังไงอ่ะ
นั่งรอดีกว่า
หนูกดเอาบ้านยังไงอ่ะ
กด build อ้าวกดเลือกไปแล้วมือไว ใช่บ้านอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เอ้ย
เอาบ้านเดิม
ไม่ใช่บ้านเดิมแล้วมั้ง
อาแชมป์เดี๋ยวไปหาข้างๆเฮ้ยบ๊อบอยาก
มาเยี่ยมบ้านแชมป์ก่อนเถอะมา เดี๋ยวแชมป์โยกเบื่อแล้วเนี่ยโยกรอปั๊บอยู่นะ เหนื่อยแล้ว
หนูอยากได้
โดดออกดีกว่า เฮ้ยมีน้ำตกอ่ะบ้านเราอ่ะ
ไปเล่น
ดูสิ
เดี๋ยวเราค่อยเล่นน้ำตกกันไหม
มาเล่นน้ำตกกันบ้านฉันเถอะเดี๋ยวฉันปิ้นบาร์บีคิวให้ เอาแล้วย่างบาร์บีคิวแล้วนะ โอ้โหเนื้อมีให้พร้อมแล้วโอ้โหย่างบาร์บีคิว ได้แล้วได้มาแท่งหนึ่ง เนี่ย ได้บาร์บีคิวมาแท่งหนึ่งแล้วนะ แท่งหนึ่งเลยเอาเราขอกินแล้วนะ ขอชิมหน่อย เอาละโอ้โหได้มา3 อัน ลองกินดู
โอ้ย
โอ้ยมีเด็กกระโดดลงมาตกน้ำ เอ้ย รอดไหมเนี่ย เอ้ยเราช่วยไม่ได้แล้วเอ้ยเขาปีนขึ้นมาได้แล้วครับโอ้ย มาปาร์ตี้กันไหมเนี่ยเรามีบาร์บีคิวนะ กินมะ
หนูหนาวมากหนูไม่ได้
เฮ้ยเนี่ยบาร์บีคิวร้อนๆ
หนูไม่ได้กินข้าวมาหลายวันเลย
เอาไปเลย
หนูเป็นคนจนแต่มีเสื้อสวยงาม
เอาบาร์บีคิวร้อนๆเอาไป
งั้นหนูขอกินปิ้งย่าง
เอาไป
ไม่มีอะไรให้กิน
กินได้ไหม
โอ๊ยมามาถอดหนูทำไม
เอา <laughs> มาเป็นหัวเลยอ่ะกินได้ไหมอ่ะลองคว้าขึ้นมาเดี๋ยว เพื่อจะกินได้นะเอาเข้ามาก่อนมาจะได้หายหนาวเดี๋ยวฉันเปิดเตาไฟให้
สวยงามไหมคลิปใหม่ของหนู
<laughs> คลิปบาร์บีคิว
กินยังไงเอ้ย นี่ไงหยิบมาแล้ว
เดี๋ยวหาที่เปิดไฟไม่เจอ
หยิบมาแล้วหนูหยิบ
เธอจะต้องกินอะไรร้อนๆก่อนไหมเดี๋ยวฉันหาให้
อ้าวหนูกินไปแล้วอ่ะ งาม
โอเคกินไปเลย เปิดประตูนี่ เดี๋ยวหาอะไรร้อนๆให้ ปุ๊บปั๊บฉามซะหน่อย
บนพื้นอ่ะ
หัวเราะขี้แตกเลย เอานมไหม เอานมสักแก้วเหอะนะอ่ะมาเอานมก่อนอ่ะ
บนพื้นอ่ะบนพื้นอ่ะ
เฮ้ยวางเต็มไปหมด
เอามา
เอานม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 อ่ะเดี๋ยววางบนโต๊ะให้โอ้โหบาร์บีคิว โอ้ my god เต็มโต๊ะโอ้ยโอ้หยิบบาร์บีคิวขึ้นมาด้วยมั่วไปหมดแล้วโอ้ยต้องเก็บ ตาเหลือกเลยนี่ เฮ้ยบาร์บีคิวหกเต็มพื้นไปหมด เก็บก่อนเก็บก่อนอุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วเก็บเก็บเก็บเฮ้ยมันวางไม่หยุดเลยเฮ้ย เฮ้ย
หนูไม่รู้ว่าทำไมมันหล่น
นี่ยังไม่ได้จ้างแม่บ้านอยู่เฮ้ยอย่าทำหกอย่างงี้ไม่ใช่แล้ว
สวัสดี
นี่มันเด็กอะไรเนี่ย
ต้องขอไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะ
เฮ้ยเด็กผีเนี่ย แน่ๆเลย
บ้านอยู่ที่ไหนคะโน โอ๊ย
เก็บตาเหลือกแล้วเนี่ย
หรือห้องครัว
พอได้แล้วบาร์บีคิวไม่เอาแล้ว
ไปแล้ว
ไปปาร์ตี้กันข้างนอกเถอะไปเดี๋ยวเปิดประตูให้
หนูขอไปเปลี่ยนเสื้อแป๊บ
ไปเถอะ
ห้องไหนเป็นห้องนอน
ห้องนอนเหรอ
Open
ใช่นี่ห้องนอน
ห้องอาบน้ำ
อ้าว
หนู
ห้องอาบน้ำเหรอโถ
อาบน้ำแล้วเปลี่ยนเสื้อเสร็จแล้ว
เอาทำไมฉันบังคับอะไรไม่ได้อ๋อ ไม่ตกแต่งให้ด้วยนะมีให้ตกแต่งเนี่ยปรับแต่งได้
สวย
เอาลายอะไรดีนี่เอาลายนี้ไหม เอาลายนี้ไหมเธอต้องชอบ เนี่ยลองดู ปรับแต่งเนี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย
เธอก็กดไอ้อันนั้นดิ
แก้ไขไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอก
สี
แล้วทำไมไม่มา
กลับบ้านละ
กดปรับแต่งแล้วนะ
ฉันไปแล้วนะถ้าเธอไม่สน
เจ้าชินามอนโลเซอร์ไพรส์หลานซะหน่อย
น่ารัก
ชินามอนโลไง
ใครตกแต่งอ่ะ
แชมป์เอง
เมื่อกี้เหรอ
ใช่
เฮ้ยสวยงามไอ้ฉันมานี่ไอ้ฉันจะเจอแบบสวยงามที่สุดเลย
เป็นไงชินามอนโล เป็นไง
ห้องเนี้ยสวย
เป็นไงตกแต่งไว้ให้เบบีเลย
หนู
อะโธ่หู มีหน้าจอ สำหรับยูทูบเบอร์สี่จอเลยเหรอโอ้ยไม่ใช่แล้วนี่มัน cast เกมชัดๆนี่ มีไฟสำหรับรีวิวด้วยนะเนี่ย เอาสวัสดีเพื่อนๆวันนี้ผู้ปักชามกับแชมป์ครับจะมารีวิว <laughs> รีวิวอะไร รีวิว บาร์บีคิวแท่ง โอ้ยมีจอยเกมด้วยนี่ไงชัดเลย
ไอ้แชมป์หนูหายไปไหน
โต๊ะเล่นเกมเนี่ยเป็นเกมเมอร์
แล้วหนูหายไปไหน
เฮ้ยเป็นตุ๊กตาแล้วมั้ง เนี่ยน่ารักเชียว เอาบาร์บีคิวไปกิน เอา
หนูเป็นเบบีแล้ววางบนพื้นทำไมเฮ้ย
<laughs> อย่าไปกินเลยลูก
หยิบทุกอันเลย
เอาให้อิ่ม
หนูเป็นเบบีอยู่หนูคานช้ามาก
อย่าวางบาร์บีคิวมั่วนะ ห้องมดขึ้นเลยนะ รู้เรื่องไหม
หลับแล้ว
โอเค นี่อาแชมป์ยังต้องไปทำงานอีกหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหชุดเชิ้ตยังไม่ได้ถอดเลยเนี่ย ชุดพนักงาน เฮ้ยเจ้าแบร์ดูแลหลานด้วยนะ
ดู
ไปแล้ว โอ้โห เกมเมอร์แชทใหญ่พิมพ์แชทใหญ่ได้ยินเสียง
กลับเข้าไปในห้องแล้วดูดิ
เดี๋ยวไปดูดิไปดูดิ กำลังทำงานอะไรอยู่ เอ้ย แหมเข้ามาปุ๊บนอน โถ หลานหลับเหรอนึกว่าหลานเล่นเกมโถเอ๋ย เราก็เข้าใจผิด โอเคนะหลับฝันดีนะหลาน โอเคไปก่อนนะ เดี๋ยวไปซักผ้าก่อน ซักผ้า โอ้มีไม้ถูพื้นอะไรให้เรียบร้อย โอ้ซักผ้าซักผ้าได้เวลาซักผ้าเฮ้ยได้ยินเสียงอะไรอ่ะโอ้โหเดี๋ยว ปิดเครื่องก่อนปิดเครื่องก่อนเอาตายแล้วเอาผ้ามาด้วยเฮ้ยเดี๋ยว เอ้า โอ้นอนดิ้นเหรอลูก ฮะ เดี๋ยวผงซักฟอกกอกปากเลย
หนูหลับอยู่
ใจเย็นๆนะหลับไปก่อนนะเดี๋ยวจะได้หลับจริงเลยแหละ เอาละเมออีกแล้วละเมออีกแล้วเดินมาละเมออีกแล้ว เดี๋ยวใส่ผงซักฟอกก่อน
น้องหลับเลย
เอามันใส่ผงซักฟอกยังไงเนี่ย <laughs> มีคนขอเป็นเพื่อนเหรอโอเคเดี๋ยวเป็นเพื่อนกันนะ ซักผ้าก่อนลูก
ลูกไปไหนเราก็ไม่รู้
ผ้ามันเยอะเหลือเกิน
แหลกออกจากเกมไปแล้ว
ปิดฝา ซักผ้ายังไงเนี่ย <laughs> มีแต่ผงซักฟอก น้ำยาปรับผ้านุ่มอุ้ยโคตรเจ๋ง
เออ เสร็จแล้ว ใส่เสื้อใหม่ดิ ใส่เสื้อใหม่ดิ
ไม่เห็นมีเสื้ออะไรไงเราถอดเสื้อเหรอ ทำไงอ่ะ
ลูกไปเล่นน้ำแล้วมั้ง
ถอดเสื้อเหรอ
ฉันลูกไปเล่นน้ำแล้ว
ไหนมีใครออกไปเล่นน้ำอีกแล้ว เด็กๆควรมีผู้ใหญ่นะ
อาแชมป์กลับเข้าไปเลย อาแชมป์กลับไปดูที่ห้องดิ
ไปดูกัน
ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
เอ้า หลานหาย
แหลกออกจากเกมอ่ะ
โซ่ เอาหลานเล็กออกจากเกมเหรอ
เดี๋ยวหนูเข้าใหม่โอเคไหม
มาแล้ว
แป๊บนึงเดี๋ยวไปหา
อยู่โดดเดี่ยวมันเหงาเวงเวง มันมีอะไรเนี่ย บ้านเนี้ย เดี๋ยวขอไปสำรวจให้ครบก่อน โอ้ ทำไมเนี่ย
อาแชมป์กดบ้านนี้ใช่ไหมหนูกดบ้านอาแชมป์มั่ง
เอ้ยโอ้โหเฮ้ย
กด
เฮ้ยมีประตูอะไรด้วยเนี่ย เจ๋งโอ้โหเปิดปิดได้ด้วย โอ้โหครูอะ
ช่วยหนูด้วยหนูเป็นเบบีหนูขยับไม่ได้
แล้วจะเข้าไปฝั่งนู้นยังไงอะ เปิดประตูนี้อะดิ
อุ้มหนูหน่อย
นี่ไง อ๋อเชื่อมทะลุกัน นี่ไงห้องนอน พลุบห้องแต่งตัวเฮ้ยเจ๋งอะ
อุ้ม หนูหน่อยอุ้มหนูหน่อย
เปิดประตู
ได้ยินเด็กบอกว่าอุ้มหนูหน่อย
นี่ไง
อาจารย์ได้ยินเด็กบอกว่าอุ้มหนูหน่อยไหม
ห้องนี้มีอะไรจ๊ะ
อุ้มหนูหน่อย
อมหนูหน่อยอะไรเรา
อุ้มหนู หน่อย หนูโตแล้วนะหนูเดินไปหาเป็นผีนะ
เฮ้ย เจ๋งอะ เปิดประตู นี่ ห้องจากกุชชี่
คุณผู้ชมค่ะ
แปรงฟัน
หนูไม่ค่อยจะไหวกับตัวเอง
เสร็จแล้วก็เดินมาแต่งตัว จากห้องนอนไง นี่แล้วก็แต่งหน้าโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะบะ โอเคเราพร้อมแล้วไป ออกไปข้างนอกกัน
ไปบ้านหนู หนูไปหาฉันไม่ได้หนูแฮกอยู่ตรงต้นไม้
ไอ้ส่วนอันเนี้ยเราเข้าไปไม่ได้เนาะ นี่ไงปิดม่าน
ปิดไป ออกไป
โอ้ยวันนี้ฐานแฮกแล้วนะจ๊ะเราคงต้องลาไปก่อน แต่แผนที่นี้สนุกดีนะลองเข้ามาเล่นดูนะเพื่อนๆอ้าวสำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอเล่นของฉันได้ไหม